ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับมื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็ โอ้ยครับฝ่าวฟ้าวฝ่าวน้ำการน้ำงานครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้สิมาทำกับข้าวอาหารด่วนอาหารจานด่วนเนาะครับเนาะ บ่มีหยังหลายก็ได้เตรียมไว้แล้วเนาะครับไข่สองฟองเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดไข่เจียวเนาะครับเนาะเอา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 ไปไปไปพี่น้องหิวข้าว อ่ะนี่หอมแดงครับหอมแดง หอมแดงซอยหั่นมาใส่ผู้มากหลายก็ใส่หลายครับเนาะ มากหลายใส่ครับเอาครับมาใส่แป้งนัวจักหน่อยครับ ใส่แป้งนัว น้ำปลาครับโอ้น้ำปลาก็เบิดพอดีพี่น้อง เบิดก็ใส่เบิดบ่ได้นะครับมันสิเค็มเออย่างอยู่ย่างอยู่จงไว้ใส่เทนาอยู่ครับ มามามาพี่น้อง สิพาทำไข่เจียวมื้อนี้ ไข่เจียวสูตรบ้านๆสูตรหนุ่มเมืองชลครับ <laughs> โอ้ย อาหารจานด่วนหิวข้าวครับบ่ายเด้อตกบ่ายเด้อลงจากไหลมากก็เลยมา บ่มีแนวกิน เนาะครับเนาะพอดีมื้อนี้ บ่มีผู้ใดอยู่นำแม่บ้านบ่อยู่เขาก็เลยเอาง่ายๆนี่กินผู้เดียวครับมื้อนี้บ่ได้กินผักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ไปตลาดเปล่าน้ำงานน้ำการเนาะครับเนาะไปไปไปพี่น้องไปไปข้างหม้อครับ เอาครับมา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  ข้างหม้อได้บาดนี้ เอาเอาเดี๋ยวครับ เอาแบบง่ายๆมื้อนี้เนาะอาหารเร่งด่วน ใส่น้ำมันเอาเจาะจักหน่อยนะครับคันบ่ใส่เลยมันก็สิติดกระทะแต่ว่าผมก็บ่มักใส่น้ำมันหลายเนาะครับเนาะก็ใส่พอแต่มันบ่ติดหม้อนี่แหละครับ เอาทอดแบบบานๆครับ ทอดไข่แบบบานๆโอ้น้ำมันหกสำพี่น้องเลย เอาเดี๋ยวรอน้ำมันหอนจักหน่อยก่อนครับเนาะจึงเอาไข่มาใส่ครับ ครับมามามาน้ำมันหอนนะครับน้ำมันหอนเดี๋ยวเอาไข่ใส่บานนี่โอ้อ่า ทอดไข่แบบบานๆนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเอาสูตรบานๆเท่านี้ละเอาง่ายๆเนาะครับเนาะมื้อนี้ กับข้าวอาหารจานด่วน เพราะว่า กินผู้เดียวเอาสิไปหมาพิธีหลายอย่างมันก็ยากลำบากครับเอาแค่ พอได้อยู่ท้องก่อนครับเนาะ เอาพอได้ห้องท้องก่อนครับ ข้าวเช้าครับข้าวเช้าข้าวเช้าก็บ่ายสี่โมงห้าโมงพี่น้องเอ้ย ลงจากไหล ลงจากไหลมากอะ เมื่อยแหละหิวข้าวบาน มัวจะไปนั่งไลฟ์สดอยู่พี่น้องไปทักทายพี่น้องอยู่ <laughs> กลับมาหิวข้าวตัว เอา ผ่อนไฟลงจังหน่อยก่อนครับ อย่ามันไหม้หม้อ สูตรบานๆเท่านี้แหละครับบ่ต้องมาพิธีเนาะบ่ได้ใส่หลายอย่างใส่สองสามอย่างเท่านี้ละเอา สูตรสำหรับทอดไข่ แบบง่ายๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนุ่มชวนขออนุญาตไปตักข้าวก่อนครับ เอาครับพอดีเขาผมก็ดาดน้ำปลามาน้อยนึงเนาะครับเนาะเพื่อความนัวเพื่อความอร่อยอร่อย ข้าจะไปตักเขากลับมาไข่ใหม่พี่น้องเอ้ยเอาใหม่น้ำจังกรอบพี่น้อง นี่ครับเปิดนี่ครับ กับข้าวง่ายๆบานๆสูตรบานๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาบานนี้เดียวเลยก็มาแต่งหน้าด้วยแตงสองลูกสามลูกนี่แหละครับเนาะสิไปกินกับนี่แหละครับน้ำพริกนี่แหละคือว่าเกี๊ยวบองครับเกี๊ยวบองเฮ็ดมาตะหวานกินได้เทื่อได้จนสิเบิดได้พี่น้องนี่ ครับจักหน่อยเนาะเกี๊ยวบองนี่ก็ได้ กินได้ก็บ่ได้ดอกครับกินเค็มบ่ได้ เอาผมก็สิราดหน้าไปข้างนี่แหละครับจังค่อยไปตักใส่กันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อืมเอาใส่ไปนี่ละ อาหารบ้านๆเฮาเกี๊ยวบองอ่ากับไข่ทอดไปพี่น้องไปไปนั่งกินน้ำกัน ครับสวัสดีครับพี่น้องมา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 ครับ มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอกครับมา ไข่เจียวครับกับหมักแตงสามหน่วยนี่แหละครับเนาะกับเกี๊ยวบองมาครับมา มามาพี่น้องกินข้าวนำกันครับโอ้หิวข้าวแห้ง อืม หมอแต่ไปสวัสดีจ้าที่โจยพี่น้องอยู่ <laughs> กลับมาหิวข้าวพี่น้องเลย กินง่ายๆครับเอาง่ายๆมื้อนี้ครับเนาะไข่เจียว ไข่เจียวกับหมักแตงกวา กับเกี๊ยวบองเด้อพี่น้องเนาะ กินนำกันครับ กินง่ายๆเอาง่ายๆครับมื้อนี้ เนาะ บ่ได้มากพิธี อืมพอดี อยู่ผู้เดียว มันก็เป็นฝ่ายสองคน ฝ่ายมันกินข้าวกล่องแหละ ผมก็ได้คิดหาหยังบ่ออกก็เลยว่าเอามันทอดไข่นี่ล่ะ อืม นานๆที่กินเทื่อนึงเนาะ แซ่บๆครับแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันครับ ทอดไข่เจียว บ่ได้ไปตลาดครับบ่ได้ไปตลาด ก็เลยหากินง่ายๆ เอาเมนูหวานบ้านๆเฮานี่ครับ ได้โพดบ่จักดอก คือสิบ่ส่งสิบ่เบิดดอกพี่น้องมากินเบิ่งแล้ว ส่ง ความหิวหั้นว่าสิกินเบิด สองทัพพีพุ่นนะครับตักมาจักกินบ่ได้กินบ่ได้หรอกครับ หิวจนสั่น คนเป็นเบาหวานก็แนวนี้แหละครับพี่น้อง คันหิวก็หิวจนสั่นครับบ่สิกินเป็น เป็นถ้วยเป็นชามพู้นล่ะกินบ่เบิดดอก ถ้ามันกินเบิดนี่ก็แน่นท้อง มาเด้อพี่น้องเด้อบ้าน ไกลบ้านไกลครับต่างประเทศนอกประเทศในประเทศครับ เมียดหญ้า ทั้งในประเทศนอกประเทศนะมากินนำกันครับพี่น้อง สวยเด้อ ข้าวเช้าครับเกือบสี่โมงเลยพี่น้อง บ่ายสามโมงครึ่งเลย พอดีข้าเฮ็ดงานอยู่เช้าตื่นขึ้นมาก็ได้ พอดีแม่บ้านก็เพิ่นก็ออกไปส่ง ลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นไปอยู่หอ เพิ่นสิไปฝึกงานอยู่ศรีราชา ชลบุรี เลยไปหาหอให้ เลยอยู่ผู้เดียว งานก็พอได้ตัดอยู่ หิวข้าวก่อนพี่น้องเว้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กิน กินนำกันครับ น้ำแก้วหนึ่ง ประมาณเพื่อไว้ย่านแค้น มันส่งหิวแห้งไหม คันหิวแห้งนั่นส่งเลย มาครับมา เขาท่าอยู่ครับ ตะกี้ก็ไปไถนาโหดก็ได้ ต้มไข่ทอดไข่นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ออกเมื่อทุ่งไร่ทุ่งนาตะกี้ก็ได้ มื้อเช้าจี้ จี้ข้าวเนาะจี้ข้าวจี่เนาะ จี้ข้าวจี่ลงไปไถนาตะกี้ ก็แล้วอยู่ มื้อนี้ตื่นขึ้นมาคร้านดังไฟครับคันสิจี้ข้าวจี่ก็ได้ แนวเราอยู่ในเมือง เนาะ แซ่บๆส่ำนี้แหละครับพี่น้อง อืม ทำมาแยมพี่แยมน้องส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ครับขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หนุ่มเมืองชลในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองชลครับจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับ